สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าบ้านปลาคราฟนะฮะ วันก่อนมีลูกค้าคุยกับผมว่าล่ะว่า ผมอยู่ไกลพี่อะเนาะ อยากได้ปลาจะเลือกยังไงนะฮะผมก็เลย ให้ ข้อมูลไปนะครับ แล้วก็คิดว่า มันน่าจะ เป็นเบสิกพื้นฐานที่หลายๆคนได้รู้นะครับ ไม่ว่าจะปลานอกหรือปลาไทยนะครับ วิธีการดูปลานะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ปลานอกก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า ผู้ขายเขาก็จะดูแลมาค่อนข้างดีแหละแต่ว่าปลาไทยเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างเรื่องเยอะนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ย ปลาที่มาก็ มีของฝากมาเยอะนะครับ เพราะนั้น คนที่ทำปลานะครับ หรือว่าทางร้านเนี่ย ก็จะต้องเคลียร์ล่ะทีนี้ถามว่าเคลียร์หมดไม่หมดยังไงเนี่ย อันเนี้ยลูกค้าก็จะต้อง ดูให้เป็นนะครับ แล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่า มันโอเคแล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ คือถ้าหลายๆคนที่ตามผมอยู่เนี่ย <coughs> จะรู้แหละว่าปลาชุดนี้ผมเอาเข้ามาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วมันก็เพิ่งที่จะขายได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง นะครับ ใช้เวลาในการเก็บโรค นะครับ แล้วก็เก็บกักพวกของฝากต่างๆเนี่ยนานมากนะฮะ ทีนี้เอามาเอากันแบบว่าเนื้อๆเลย ถ้าวันหนึ่งคุณไปยืนอยู่หน้าบ่อนะครับ ไปยืนอยู่หน้าบ่อ อย่าสัมผัสหรือแตะต้องตัวบ่อนะครับ ตัวอ่างตัวตู้อย่าไปแตะอย่าไปโดน นะฮะแล้วรอดูว่า อาการของปลาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกที่ให้ดูคือ 1 ปลากระฉับกระเฉงไหมนะครับว่ายกันตลอดหรือเปล่า มีตัวไหนแอบนอนซิง คำว่านอนซิงก็คือนอนอยู่เฉยๆอะฮะไม่ขยับไม่เขยื้อน อันเนี้ยให้เหมารวมเลยว่าทั้งบ่อ ยังไม่เคลียร์นะครับ อย่าใจร้อนสวยยังไงก็อย่าเพิ่งไปเอานะครับให้ปลาขยับเขยื้อนทั้งหมดนะฮะ ดูว่าปลาเนี่ยมันมีอาการแบบว่าalert ตลอดไหมถ้า alert ตลอดก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้สนิทกับร้านค้านะครับ หรือร้านค้าเปิดใจพี่หว่านอาหารให้ผมดูหน่อยดิ นะครับ มันจะเป็นภาพนี้นะฮะ จะต้องขึ้นมาแย่งอาหารกันทุกตัวนะครับ จะต้องขึ้นมาแย่งอาหารกันทุกตัว มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าปลาเนี่ยผ่านการกักโรคแล้วก็ มีความพร้อมในการที่จะย้ายบ่อนะครับ ระหว่างนี้ก็แอบชำเลืองดูนะฮะว่ามันมีอาการ แฉลบสไลด์กระโดดถูไถบ้างหรือเปล่านะครับเพราะทุกอย่างที่ผมพูดมามันไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเนี่ยกินอาหารหมดแล้ว นะฮะ นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ดูแบบว่าง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดมันนอกเหนือจากนี้ก็ อดใจได้ก็อดใจรอนะครับจะได้ไม่เป็นการนำปัญหากลับเข้าไปที่บ่อ นะครับ ดูกันแค่นี้เองง่ายๆนอกเหนือจากนั้นก็คือตัวใครตัวมัน ลวดลายสีสันก็ไปเลือกเอาครับผมเคยบอกไว้แล้วว่ายังไงหน้าเพจก็มีลักษณะชื่อลวดลายอะไรให้ไปหมดแล้วนะครับ ไปเลือกดูคัวกุซันเก้โชว่าตระกูลกอยต่างๆ เป็นยังไงนะฮะไปเลือกดู นะครับปลานอกปลาไทย ก็สวยเหมือนกันนะฮะขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับตาถึงนิดนึงมีปัญหาอะไร inbox ถามได้ครับ ไม่เคยหวง สวัสดีครับ